โอเคนะครับ เรามาอยู่ในเกม Minecraft กันต่อนะครับ วันนี้ครับ skin สตีฟนะครับ ไม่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 แป๊บหนึ่งนะ มันดูขาดอะไรไป ร้อย perfect Jesus Christ come on man จิบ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 ว่า creeper มันจะโง่ให้กูสักวันหนึ่งแล้วกันนะ โอ้เจอเหล็กด้วยแต่เราไปไม่ได้ โอเคนะครับ เอา เซต ปักอีกเกมเนี่ยโอ้โหเกมแม่งคุณภาพ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยเดี๋ยวมันเอาตูดกู โอเค โอเค จึ๊บจึ๊บ ไม่ มันพังต่อหน้ากูเลย กูก็ต้องมาคาบไม้พ่อมึงเลย ชิบ ชิบ Jesus Christ come on man ตัวอะไรเนี่ย เปิด เปิด โอเคนะครับสู้กันนะครับ ไปไกล ไปไกลเป็นไง เชีย โอเคครับ ชิบ ชิบ ชิบชิบชิบ วันนี้เรามีแผนจะมาทำอะไรกัน ติดตามดูครับ ผมยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็วันนี้ครับ คือวันนี้ผมไม่ได้นอนครับ นั่งเล่นแต่เบสบอล โอเค ก็ต้องมาเคลียร์ ช่างแม่ง รอให้มันนี้ก่อน โอ้พ่อค้าเล่นละ โอเค เหลือแต่ลามะ โอเค ลามะมาทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน โอเค มีประตูอยู่อันเดียว วาง ว่างี้ไม่บอกว่ะ ช่างแม่งงี้ ชิบ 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 กันตกไง กันตก เออ กันตก เผื่อกูตกลงมาตายจะเป็นไงล่ะ กูปิดซีรีส์ เอ๊ะ อ๋อ วันนี้น่าจะเป็นเวลาเหมาะในการลงเหมืองนะครับ อย่างไรเนี่ยก็ต้องปัก ไม้ ไม้เพาะมึงบ่ โอ้ย ปัก ทัชนะครับ ก็จะนึกได้ ชิบ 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 โอ้ย กูเจอละ เจออะไรเหี้ย โอเคนะครับ นี่จะเป็น ทางลงเหมืองครับ ทางลงเหมือง ยังตีมันไม่โดนอีก ชิบ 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 ขอแค่ผมได้เหล็กมา copper ก็ดี ถ้าถังน้ำมัน craft ด้วย copper ได้ก็ดีอะดิ เดี๋ยวนะ วันที่ห้าจากไหนวะ ชิบ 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 ทำเพื่ออะไรวะ ตกแต่งนิดหน่อย โอเค ลงเหมืองไปลงเหมืองกันนะครับ เตรียมดาบไว้ก่อน เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ โอ้ เหล็กกับ copper ขุดเหล็กก่อน มีให้ก้อนเดียวมึงเอามาให้หาพ่อมึงบ่นี่แหละ นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการนี่ copper เนี่ยมาจากไหน อีเหี้ยโอเค วันนี้ก็อาจจะเจอ เฮ้ย บ๊อบบี้ เจอบ๊อบบี้ด้วยอ่ะสามมึงจะปิดทางกั้นตัวเองหาพ่อมึงบ่จิบเออก็ไปไกลๆไป กลายเป็นฝุ่นยัง โอเค ไม่น่ารอดอะแบบนี้โอเคจิบ จิบ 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 No ช่างแม่ม วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรครับ ตกแต่งบ้านแล้วกัน ระหว่างรอนะครับ เผา copper โอเคมันจะมืดแล้วนี่หว่า ปิดประตูสิครับ รอเชียอะไรล่ะ ชึบ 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 โอเค ยังไงเราก็ได้ อันนี้มาแล้ว เรียบร้อยครับ มืดเลยทีเดียว ปักไว้ตรงนี้ ชึบ ท็อต เออ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ต่อเออ เข้ายุค copper ครับ เข้ายุคทองแดง อืม ใบไม้นี่มันใช้โคตรเยอะอะ ไม่ใช่ใช้โคตรเยอะ มีโคตรเยอะ นอน วันต่อมาครับ ชิบ ชิบ ใส่รองเท้า ชิบ ก่อนนะเข้าสู่ยุคทองแดงครับ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยเมื่อกี้ ฉันจะเอาแกมาเป็นอาหาร โอ้ แกะนั่นเอง ชิบ เฮ้ย ตรงนี้ไปนั่งกินอาหารก่อน เจอแต่แกะเนี่ย เฮ้ย ทำไมตอนกูเล่นปกติไม่เคยเจอ อ๋อ เอ้า เกมบั๊กเมื่อกี้ พ่อมึงไง ชิบ ชิบ Jesus Christ come on man กูว่าแล้วทำไมเกมกูแหลกไอ้ เหี้ย โอเค ไก่ ไก่ ชิคเก้น ชิคเก้น เอ้า เฮ้ย เกมมันเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ The fuck man สร้างบ้านต่อนะครับ แต่งบ้านต่อ ไม่สนอะไรละ อีเหี้ยเอ้ย อีกอันเดียวเราก็จะทำกางเกงได้แล้ว จิบจิบ ว่านะโคตรเมือง ไว้ อี พี หน้าแล้วกัน เอ้าพ่อมึงเอ้ย หลังแรกนะครับเราต้องทำโล่ก่อน โอเคตรงนี้มันน่าเกลียดนิดนึงเอาออก อืมมีโลโบกลางบ้านนะครับ จิบอย่างนี้แล้วกัน โอเคนะครับ ชุดเกราะเหล็กเต็มตัว ชุดเกราะ copper เว้ย ไม่ใช่ชุดเกราะเหล็ก นี่ก็พูดอะไรไปเนี่ย เกมหนักแล้วตอนนี้ กินสเปคกูเครื่อง เครื่องกูมาก ไม่ใช่กูเครื่อง เนี่ยมึงดูความแหลกของมันเดี๋ยวเฮ้ย ผมว่าเราควรจะต้องมีบ้านของตัวเองแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านแล้วกัน My God God damn it ชิบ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  อีบล็อกพวกเชียนี่มึงออกไปดิ เดี๋ยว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  เมื่อกี้ มานี่มึงมาเนี่ยมึงมาเนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นความแหลกนะครับ ใช่มันแหลกจริง ทำไมตอน อัดครั้งแรกมันไม่ใช่อย่างนี้วะ ตอนอัด พี พี แรกอะมันไม่ใช่อย่างนี้อะ ชิบ เน้นความปลอดภัยไว้กัน ชิบ อ่าขุดผิด สิบสิบสิบห้าสิบสี่ ชิบ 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 ชิบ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 สองหนึ่ง หมดครับไอเวง หมดซะที่ไหน แล้วจะขึ้นอ้าวพ่อค้าเล่ร่อน สวัสดีลุงมึงขายอะไรบ้างวันนี้ มึงขอกูขอของดีๆเด้อ ไปไกลตีนกูไปอืม มึงอีกคนมึงอีกคน มึงก็อีกตัวหนึ่ง ชิบ ดอกอะไรไหมไม่ดอกด้วย สุดย่องเลยครับพี่น้อง โอ้ไข่ไก่พี่มาป่า ไอ้น้องหมา ไม่ได้การแล้วจึงหามาป่ามาเป็นเพื่อน โอเคเราจะยอมเสี่ยงตายกับ skeleton กูหมายถึง skeleton ไม่ใช่ซอมบี้เด็ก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  ไอ้ โอ้โหโอ้โห อย่าอย่าอย่า โอ้โห โอ้โห อย่า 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 อย่าตายเลยกูขอร้องกูสาเล่นมาหลายวัน เกะ อย่าแดกกูเลย อย่าแดกกูเลย สัตว์เกือบตายแล้วไหมล่ะ ช่างแม่งแกะกูไม่เอาแล้วกูหนี กูจะหนี จะเข้าบ้านตัวเอง ไม่ไหวครับ ไม่ไหว เกือบตายเลยครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้ของมาเยอะอยู่นะ จิบวางแหม่มันลงไป จิบ ถึงมันจะรีสปาวไม่ได้ก็เถอะ โอเค พรุ่งนี้ครับ ไม่ใช่ครับ คลิปต่อไปครับ เราจะมาขุดเหมืองกัน ตอนนี้ก็ ขอนี้ไปก่อน จบด้วยทองแดง ยี่สิบห้า ก้อน ยี่สิบเจ็ด ก้อนนะครับ พร้อมกับการเกือบตาย แม่เมย ออกมาข้างนอกได้ไม่ถึง ยี่สิบ วิ ไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ต้องกินอาหาร ตัดไปตอนอาหารเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ได้มาหนึ่งชิ้นแล้ว กินก่อน เกมแม่งแหลกอีก โอเค เออว่ะ ลองเผา เหล็กครับ เหล็ก มาทำโล่ครับ เดี๋ยวตายเหมือนเมื่อกี้ เกือบตายเป็นไงล่ะมึง ห้าวดีนัก นี่แหละ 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 อุปกรณ์รีไซเคิลดีกว่าวะ เรียบร้อยครับ หมดไปเรียบร้อย มึงดูดิขนาดตอนนอนมันยัง มันยังอันเนี้ย มึงคิดดู แม่งเอ้ย เป็นไงล่ะครับ เหมือนเดิมเพราะ skin กูมันยังไม่โชว์โล่เลย ต้องกดย่อแต่ก็รู้ว่ากูมีโล่แล้ว Jesus Christ Jesus Christ ชิป เป็นไงล่ะครับ ครั้งนี้ครั้งนี้จะ creeper ครับ ไม่เป็นไรครับ ชิป ชิป นี่ เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึง บ้านกู ชิบหายเอ้ย กูก็ต้องมาสร้าง ทำบ้านใหม่ ไม่คิดจะจ่ายอะไรให้กูเลย โอเค ชิบชิบชิบ ชิบ ไม่พอครับไอเวง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปต่อไปครับ กด subscribe ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้มัน ขึ้นคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ บายบาย